ดูกันเลยครับทีมชาติไทยกับสิงคโปร์ที่ก่อนเกมมีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยแพ้กันมา ทั้งสองทีมนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยเราเองก็บุกกดดันใส่หนักทันทีนะครับบอลทุ่มของธีราทรให้เอกนิษฐ์แปะคืนมาแล้วยิงลูกนี้ 1-0 นะครับสุภโชคสารชาติตั้งแต่5นาทีครับ เป็น5นาทีแรกที่จริงๆเนี่ยโอ้โหเราดู ดีกว่าสิงคโปร์เลยนะครับในการเล่นเริ่มเกมมาตั้งแต่ครองบอลแล้วก็จังหวะจบ เราทำได้คมด้วยตั้งแต่ช่วงของ ต้นเกมเริ่มมานะครับแต่เล่นไปเล่นมาเนี่ยสิงคโปร์เริ่มจะครองบอลแล้วก็จับจังหวะของตัวเองได้นะครับไทยมีโอกาสเยอะนะครับที่จะได้หนีเป็น ประตูที่2เลยครับ 2-0 ไม่มาก็ สิงคโปร์ก็มีโอกาสนะครับ แล้วดูหลังจากนั้นครับ การขึ้นเกมมา ให้ลูกนี้มาแล้วดูเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วแปะลูกนี้ครับ1-1นะครับชาวาอนุอานะครับลูกเปิดของชองอุยยอง3เกมลูกของสิงคโปร์ทำได้ดีนะครับ แล้วโอกาสของไทยครับเอกนิษฐ์ลูกนี้ก็ ยิงติดหลังคาแล้วมันไม่ตกหลอกนะครับ เรามีโอกาสเยอะนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกรวมไปถึงครึ่งหลังที่กลับมาแล้วธีรศิลป์ลงมา เนี่ยครับจับบอล3ทีเนี่ยเปลี่ยนจังหวะลูกนี้ให้เป็น killer pass ที่สวยงามจริงๆนะครับให้กับสุพนัทเหมือนตาหลุดก็ไปยิง2-1ครับ นาทีที่66นะครับ ธีรศิลป์ลงมา นาทีเศษๆเท่านั้นเลยครับ แล้วดูแบบคล้องบอลแล้วก็จังหวะวิ่งเติมของสุพนัทนี่ก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ไทยเองพอ 2-1 ก็ จริงๆโอกาส ก็มีมากขึ้นนะครับมีโอกาสยิงทีก็นัสซนี่วันนี้ก็ อีกหนึ่งคนที่ฟอร์มเด่นมากๆของสิงคโปร์เลยครับ เซฟแบบอุตลุดเลยครับ นับนิ้วกันได้ใน 7-8 ครั้งเหมือนกันนะครับในการป้องกันเซฟแล้วดูครับจังหวะเปิดเข้ามาธีรศิลป์เก็บบอลได้นะครับแล้วเปลี่ยน ให้ทางสุพนัทที่เติมขึ้นมานะครับสายขวามีครับเลือกเก็บเองแล้วยิงหักข้อเสาแรก โอ้โหเฉียบขาดมากๆนะครับสุพนัทเหมือนตานาทีที่87ครับทีมชาติไทยนำเป็น3-1เริ่มต้นจากธีรทรที่ให้ธีรศิลป์แล้วครับ จังหวะ timing อะไรมันดูจะ พอดีพอดีหมดนะครับตั้งแต่ธีรศิลป์ลงมา และดูยิงของสุพนัท เล่นทางด้วยนะครับ แล้วโอกาสสุดท้ายครับที่เหมือน speed จะตกไปแล้วนะครับสุพนัทโอ้โหถ้าลูกนี้ได้เป็นลูกที่4นี่โอ้โหอาจจะสวยงาม มากขึ้นไปกว่านี้นะครับดูสถิติกันหน่อยนะครับในเกมนี้ 57-43% นะครับโอกาสของทีมชาติไทย 13 ครั้งส่วนทางสิงคโปร์ 6 ครั้งนะครับตรงกรอบ 11